สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมอยู่ที่ ชลบุรีนะครับหาดจอมเทียนครับมาเที่ยวพัทยานะครับ เลยเก็บภาพบรรยากาศมาให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ จุดนี้นะครับเป็น จุดริมชายหาดนะครับเป็นจอมเทียนพัทยาครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมเดินดูเรื่อยๆนะครับ ดูบรรยากาศไปด้วยกันครับบรรยากาศริมทะเลครับ เดี๋ยวพาท่านผู้ชมเดินดูบรรยากาศริมชายหาดนะครับ เอาบรรยากาศช่วง เช้าๆมาให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ บรรยากาศน่าเที่ยวครับ ท่านผู้ชมก็จะเห็นนะครับว่ามีการแข่งสปีดโบ๊ทกันอยู่นะครับ บรรยากาศเย็นดีครับรับลมทะเลนะครับอากาศเย็นครับ เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมเดินดูบรรยากาศริมทะเลเรื่อยๆนะครับ น่าพักผ่อนมากครับมีโอกาสอย่าลืมมาเที่ยวกันนะครับหาดจอมเทียนนะครับ น้ำทะเลก็ไม่ได้ดำนะครับน้ำใสอยู่นะครับ บรรยากาศชิลๆครับริมทะเล มีสปีดโบ๊ทให้เช่าด้วยนะครับ น้ำไม่ได้ดำนะครับน้ำใสอยู่นะครับ น้ำทะเลน่าเที่ยวครับจุดนี้ครับ บรรยากาศร่มรื่นดีครับ เดี๋ยวพาท่านผู้ชมเดินดูบรรยากาศริมชายหาดนะครับ สวยงามดีครับ ร่มรื่นดีนะครับ ลมทะเลเย็นดีครับ มีโอกาสนะครับ อย่าลืมมาเที่ยวกันนะครับ น้ำใสดีนะครับ ไม่ไกลจากกรุงเทพครับ สามารถเดินทางได้สะดวกมากครับ ไม่กี่ชั่วโมงครับถึงแล้วครับ นักท่องเที่ยวกำลังเล่นบานาน่าโบ๊ทอยู่นะครับ บรรยากาศดีครับ ก็จะเห็นว่ามีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินอนตากแดดอยู่นะครับ สำหรับคลิปนี้ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ คลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ